ฝันเห็นจักรพรรดินี เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกหนักใจกับปัญหาต่างๆที่เข้ามา แต่ท่านเองก็สามารถจะจัดการสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ จึงทำให้บางครั้งท่านก็ไม่ได้เครียดไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอให้นะครับใช้สติปัญญาที่ท่านมีมองสิ่งต่างๆให้ชัดเจนนะครับว่าปัญหาที่ท่านมีอยู่มันเป็นปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็จะแก้ไขอย่างไรนะครับ ซึ่งตัวท่านเองก็มีความสามารถอยู่แล้วจำเป็นนะครับที่ต้องใช้ความอดทนนะครับ แล้วก็ความใจเย็นอีกครั้งนะครับ ในเรื่องของประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ จะช่วยให้เรานะครับแก้ปัญหาต่างๆได้นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ก็คือเวลามองอะไรให้มองกลางๆนะครับ ยึดหลักความเป็นจริง อย่าเชื่อข่าวลือนะครับ หรือคำพูดคนอื่นมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ท่านรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับ ควรตัดสินใจอะไรบนพื้นฐานนะครับของความเป็นจริงของหลักเหตุและผลนะครับ จะเป็นทางออกที่เหมาะ ใบที่สองนะครับระยะนี้จะมีการเริ่มโครงการบางอย่าง แล้วก็มีวางแผนในอนาคตนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่มีการติดต่อคนรอบข้างนะครับ ในตรงนี้นะครับก็อาจจะท่านอาจจะเหมาะกับงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไปข้างนอกบ่อยๆนะครับ เช่นงานด้านประชาสัมพันธ์หรือโฆษณาโดยรวมแล้วความก้าวหน้าในเรื่องของงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าไปแนวแนวทางที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก้าวอย่างช้าๆนะครับ เป็นช่วงเริ่มต้นนะครับ ซึ่งต้องลุยต่อไปเรื่อยๆนะก่อนถึงจะเห็นผลสำเร็จในอนาคตนะครับ ความสัมพันธ์ของคนรอบข้างในช่วงนี้ก็มีเรื่องงานเป็นหลักนะครับ อาจจะมีการมองหาหุ้นส่วนทางธุรกิจก็ได้ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้นะครับสถานการณ์ยังตึงเครียดนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ท่านต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆในช่วงนี้นะครับ ระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ในบ้านไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องงานก็ระมัดระวังเรื่องข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยโดยเราทำอะไรไม่รอบคอบนะครับ มีความประมาทนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาในเรื่องความรักนะครับ ในช่วงนี้อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นักนะครับ ท่านอาจจะลองนะ ชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าจะเอายังไงต่อนะครับจะตัดใจหรือจะไปต่อนะครับคนที่มีคู่แล้วอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับในช่วงนี้ก็เป็นปกติของลิ้นกับฟันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ท่านเองอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะครับกับเรื่องคู่มากเป็นพิเศษนะครับต้องพยายามนะครับอย่าใส่ใจอะไรมากนักนะครับในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักนะครับไม่งั้นเราก็จะยุ่งวุ่นวายกับเขามากไป ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ชีวิตท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจมีการเปลี่ยนแปลงในสังคมในเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าสังคมที่ท่านทำงานอยู่นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับหรือบางท่านอาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวเพื่อหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตของท่านนะครับเช่นเดียวกันนะครับเรื่องการเงินนะครับก็จะมีเงินเข้ามาพอให้จับจ่ายใช้สอยแต่อาจจะไม่พอให้ใช้จ่ายเยอะๆอย่างฟุ่มเฟือยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายไปบ้างนะครับเรื่องความรักนะครับก็ท่านอาจจะพบรักจากเรื่องงานนะครับหรือว่าอาจจะเจอกันจากการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับงานนะครับหรือว่าอาจจะ ท่องเที่ยวเดินทางและทำให้เจอคู่ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบสาม หมายเลขสาม หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสอง ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสาม หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสาม